สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคม 2566 นะครับตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ 1,529.24 จุดนะครับเพิ่มขึ้น 14.35 จุดคิดเป็น 0.95% นะครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้ 55,467.85 ล้านบาทนะครับต้องบอกเลยว่าแหมเมื่อเช้านี้ต้องบอกว่าโอ้โหเล่นอะไรแบบว่าหวาดเสียวจริงๆหรือว่าระหว่างชั่วโมงการซื้อขายในช่วงเช้าเนี่ยบอกว่าโอ้โหปรับตัวลดลงถึง 20 จุดนะดัชนีลงไปลึกถึง 1,491.12 จุดนะจากนั้นก็มีแรงช้อนซื้อกลับเข้ามาโดยเฉพาะในช่วงของภาคบ่ายต้องบอกว่าโอ้โหหุ้นตัวใหญ่ๆนี้แบบว่ามากันอย่างคึกคักกันเลยทีเดียวเหมือนกับต้องบอกเลยว่าสัญญาณของ MOU สัญญาณของรัฐบาลใหม่ต้องบอกเลยว่ามีความชัดเจนตรงจุดนี้นะถือว่าเรียกว่าหุ้นบวกก็ต้องเป็นข่าวดีนะข่าวดีที่แบบเป็นทางการหรือไม่นะครับก็ต้องมานั่งติดตามกันการแถลงข่าวนะครับของที่เขาจะมีการเซ็น MOU แล้วมีการจัดตั้งรัฐบาลกันตรงจุดนี้เรียกว่าถือว่าเป็นโปรเซสแรกที่มีความคืบหน้านะครับตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณพเดิมภพสงเคราะห์นะครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนหรือว่า KSS นะครับจะมาให้มุมมองในวันนี้รวมถึงแนวโน้มที่ว่าว่าจากนี้ไปนะครับจะเป็นอย่างไรสำหรับตลาดหุ้นไทยตรงจุดนี้สักครู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพเดิมภพครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบ้านเราช่วงเช้าลงติดลบไป 20 จุดแต่พอมาปิดตลาดบวกไป 14 จุดนะครับตรงนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับผมก็ <coughs> แน่นอนนะครับประเด็นในเรื่องของ การเมืองในประเทศนะครับค่อนข้างจะมีนัยสำคัญนะครับต่อการลงทุนถึงแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่1ที่ออกมาค่อนข้างดี นะครับสัญญาณจากลบมาเป็นบวกนะครับแต่ว่าประเด็นทางการเมืองตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะครับถึงวันศุกร์เนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับอินเด็กซ์ปรับขึ้นไปสูงสุดที่1570โดยประมาณ นะครับแล้วก็วันนี้ต่ำสุดที่1490นะครับถ้าเราดูย้อนหลังไปในอดีตที่ผ่านมานะครับถ้า ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องทางการเมืองนะครับตั้งแต่การแต่งตั้งนะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของการบริหารจัดการประเทศไประดับหนึ่งแล้วเนี่ย นะครับถ้าเกิดอาการแบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วอินเด็กซ์บ้านเราจะปรับลงประมาณสัก 55 ถึง 164 จุด นะครับโดยประมาณนะคือ
อืม
55 ถึง 164 จุดนะครับแต่คำถามคือว่าแล้วแบบเนี้ยนะครับตรงเนี้ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่ นะครับเรามองในเชิงของ1ก็คือ valuation นะครับปรากฏว่าถ้าดูแถวๆ1580 มันตรงกับลบ 1.5 SD นะครับของ standard deviation นะครับแล้วก็2คือว่าถ้าใส่โมเดลต่างๆออกไปเนี่ยเราก็มองใกล้เคียงคือ 1580 นะครับน่าจะเป็นจุดที่น่าพอรับทั้งในเชิงพื้นฐานแล้วก็ในเชิงของสถิติที่ผ่านมานะครับรวมไปถึง
อืม
ความคาดหมายเกี่ยวกับ การเซ็น MOU นะครับแล้วก็การตั้งรัฐบาลนะครับก็มีเป็นระยะๆนะครับก็คือว่าช่วงไหนมีข่าวร้าย ว่ายังตั้งไม่ได้นะครับก็จะทิศทางก็จะหุ้นก็จะปรับลงนะครับในทางกลับกันพอมีข่าวดีว่าจะ ตกลงกันได้นะครับหุ้นก็ปรับตัวขึ้นนะครับแต่สถานการณ์วันนี้ก็เหมือนกับว่า จะมีการเซ็น MOU แล้วก็ไม่มีเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 นะครับก็ทำให้ทิศทางของหุ้นดู sentiment ก็ปรับตัวขึ้นมาดูดีขึ้นนะครับประกอบกับในเรื่องของทางเทคนิคนะครับก็ไม่พูดไม่ได้นะครับเพราะว่าจุดหนึ่งก็คือตัว RSI นั้นตอนช่วงเช้าเนี่ยมันต่ำกว่า 30 นะครับเราเรียกว่า
อืม
oversold นะครับมันก็เลยมีการ rebound นะครับในช่วงตั้งแต่ภาคบ่ายที่ผ่านมาครับผม
ครับผมถือว่าเป็นการ rebound ถ้า rebound แบบนี้นะทิศทางต่อไปเรื่องราวของต้องมาดูด้วยการจัดตั้งรัฐบาลสวโหวตเลือกนายกอย่างนี้สถานการณ์ตลาดหุ้นไทยจะ เคลื่อนไหวไปทิศทางใดครับคุณบรรณภพครับ
ผมคิดว่ายังเป็นสถานการณ์ที่ยังแกว่งอยู่นะครับตราบใดถ้ายังไม่ชัดเจนนะครับในเรื่องของ
อืม
ผังในเรื่องของพรรคไหนว่าจะควบจะอะไรจะ ตั้งรัฐบาลได้นะครับแล้วก็ใกล้ๆเรื่องของการโหวตนะครับว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งตรงนี้มันใช้เวลาอย่างน้อยก็จะ 40-50 วันนะครับหรือ60 วันนะครับที่เป็นการเริ่มต้นว่ากกต.จะประกาศรายชื่อสส ตั้งแต่วัน เรียกว่ารับเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรนะครับนั้นเวลาคงเหลือเยอะนะครับก็ผมคิดว่าคงยังแกว่งกันต่อไปยกเว้นโอเคชัดเจนแน่นอนนะครับทั้งภาคของทางสสนะครับแล้วก็สวนะครับมีความชัดเจนที่มากขึ้นชัดว่าจะมีการเลือกนายกนะครับหรือว่าจะมีการตั้งรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าทิศทางเซนติเมนต์ก็จะเป็นบวกนะครับถามว่าทำไมถึงบวกนะครับเพราะว่าจุดหนึ่งก็คือผมยังเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยในช่วงของ
อืม
ไตรมาส 2ไตรมาส 3นะครับน่าจะฟื้นตัวต่อเนื่องจากไตรมาส 1ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ประกอบกับตอนนี้การเทรดหุ้นเนี่ยจริงแล้วที่บาร์วันนี้ก็อยู่ที่ -1 SD นะครับซึ่งก็ยังไม่แพงนะครับนั้นก็เลยมองจุดก็คือว่าเรื่องประเด็นทางการเมืองนั้นจะเป็นประเด็นที่ยังเปราะบางต่อตลาดหุ้นไทยต่อไปนะครับแนวต้านให้ไว้ที่ตรงเส้นค่าเฉลี่ย10วันนะครับ1635นะครับก็จะเป็นจุดต้านนะครับแล้วก็ 1,515 ถึง 1,500 จุดนะครับก็จะเป็นแนวรับครับ
ครับผมนะในช่วงที่เป็นมองกรอบแบบนี้ sector ไหนต้องบอกเฮ้ยเป็นจังหวะแบบว่าน่าสนใจในจุดนี้ครับคุณบรรณภพครับ
ครับผมคือถ้าเล่นตามการเคลื่อนไหวของ SET Index นะครับแล้วก็อิงกับประเด็นเรื่องทางการเมืองที่มีการเคลื่อนไหวแบบแกว่งตัวเนี่ยผมคิดว่าหุ้นกลุ่มที่เคยบอกว่าจะเสียประโยชน์จาก พรรคการเมืองก้าวไกลว่ากันง่ายๆนะครับทั้งพวกสัมปทาน นะครับหรือตัว
ครับผม
ICT โรงไฟฟ้านะครับหรือ ทุนผูกขาดอะไรพวกทำนองนั้นนะครับผมคิดว่ามันจะ rebound จะแกว่งตามเนี้ยนะครับจะแกว่งมากใครเล่นสายแกว่งก็คือกลุ่มนี้นะครับแต่ว่าใครเล่นสายแข็งเนี่ยผมมองว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกลุ่ม
อืม
tech นะครับจะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะเพราะจุดหนึ่งก็คือถ้าสังเกตดีๆก็คือว่าณที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสัก ครึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับหุ้นในกลุ่มในอเมริกานะครับแล้วก็ในยุโรปเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ดีนะโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยจะเน้นไปที่กลุ่ม tech เทคโนโลยีเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะเทคโนโลยีขนาดใหญ่นะครับก็คงเป็นเรื่องของภาพของเศรษฐกิจอเมริกาที่มีการฟื้นตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะอิงกับเศรษฐกิจอเมริกาแล้วโยงมาที่ประเทศไทยนะครับผมก็เลยมองว่ากลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับจะเป็นกลุ่มที่ตอบโจทย์ในช่วงนี้นะครับแนะนำ HANA แล้วก็ KCE นะครับส่วนอีกกลุ่ม tech อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม tech ขนาดเล็กนะครับที่อาจจะดูแล้วสภาพคล่องอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับแต่คิดว่าคงจะตามกันมาอย่างเช่นตัว SICT Bluebik นะครับ BA นะครับก็เป็นกลุ่มที่แนะนำในช่วงนี้นะครับก็แล้วแต่ประยุทธ์นะครับก็คือว่าถ้า trading หุ้นขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าเผื่อหุ้นที่แข็งหน่อยเล่นตามกระแสของเศรษฐกิจอเมริกาแล้วก็หุ้นอเมริกาที่ฟื้นตัวเนี่ยแนะนำหุ้นในกลุ่ม tech ครับ
ครับผมทางรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพนภพมากเลยครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณพนภพสงเคราะห์นะเรียกว่าเป็นหัวเรือใหญ่อีกหัวเรือหนึ่งนะของค่ายหลักทรัพย์กรุงศรีผมเชื่อว่านักลงทุนได้ฟังมุมมองกันแล้วคงจะใช้ข้อมูลเหล่านี้นะครับมาพิจารณานะครับประกอบการตัดสินใจในการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับมาถึงช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับต้องบอกเลยว่ามีหุ้นหลายๆตัวมีความโดดเด่น น่าสนใจนะครับเริ่มจากตัวแรกนี่คือตัวของหุ้นทรูนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่6บาท95 ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น60สตางค์คิดเป็น 9.45% นะครับส่วนตัวที่2นะครับ Beauty นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่79ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น5สตางค์คิดเป็น 6.76% ส่วนตัวที่3นะครับแสนสิรินะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท77ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น3สตางค์คิดเป็น 1.72% และตัวที่4 WHA หรือว่า WA นั่นเองนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่4บาท18ตังค์นะเพิ่มขึ้น8สตางค์คิดเป็น 1.95% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงวันนี้ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าไปเล่นนะครับหรือเข้าไปเก็งกำไรอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณาในการซื้อขาย4หุ้นสุดสวิงนะครับในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Liberator นะครับจำกัดนะเรียกว่าวันนี้แนะนำมา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกนี่คือตัวของอมตะนะครับ ต้องบอกเลยว่าคุณอภิวัฒน์นะถือว่าเป็นสายเทคนิคมองว่านะรูปแบบของกราฟมองเป็นการเด้งกลับนะครับ ให้แนวรับที่ 21 บาท แนวรับไปที่ 20 บาท 50 สตางค์สำหรับแนวต้านของอมตะอยู่ที่ 22 บาท 20 สตางค์แนวต้านไปอยู่ที่ 23 บาท 60 สตางค์นะครับ วันนี้ราคาหุ้นของอมตะปิดที่ 21 บาท 60 สตางค์เพิ่มขึ้น 40 สตางค์คิดเป็น 1.89% นะครับ ส่วน SET 2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนะครับนั่นคือตัวของ IVL นะครับ รูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า มีลุ้นกลับตัวนะครับ ให้แนวรับที่ 32 บาท 25 สตางค์แนวรับไปที่ 30 บาท สำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ 35 บาท 25 สตางค์แนวต้านไปที่ 37 บาท 75 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ IVL ปิดที่ 33 บาท เพิ่มขึ้น 75 สตางค์นะครับที่เป็น 2.33% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชอบฝากไลค์ฝากแชร์ ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com รวมถึงสื่อโซเชียลมีเดียอื่นไม่เป็นตัวของ IG TikTok Telegram นะครับเราฝากไลค์ฝากแชร์กันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับผม